นักซ้อม
ซ้อมมึงอ่ะเพื่อน
เฮ้ย
มาเลยเพื่อนมาเลยเพื่อน
กูดูเหมือนกูอยากได้พลังมึงเหรอไอ้สัสมึงก็แค่มันไร้พลังไร้ความสามารถไร้เพื่อน
ฮะ ไม่ใช่ไม่ใช่มันไม่ใช่
อ๋อไม่ใช่ มันบล็อกยังไงเอ้ยเมื่อกี้นี้กูถอยแล้วไม่เห็นบล็อกได้เลย
บล็อกไงวะ เอาบล็อกได้เนี่ย
รู้ละไม่รู้ละช่างแม่
เมื่อกี้มึงบล็อกได้เมื่อกี้มึงบล็อกได้ไอ้เหี้ย
ง อะไรที่ได้
Sonic Win เอ้ยไอ้สัตว์แจ๊บใส่กูเฉยเลย
นี่แล้ว
บากานา อื้อ
บ้าบ้าแล้ว ดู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 
ฮู้ทำไมไม่โดนกันวะ โอ้ยมึงไม่มีวันได้พลังกูไป
เพราะกูไม่ได้อยากได้พลังมึงอยู่แล้ว ไม่ต้องมาขายตรงเรื่องพลังมึงไอ้เนี่ย อ๋อสัตว์เอ้ย
ง่ายชะมัดเลยให้ตายสิโอ้ no โอ้โอ้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย นี่แน่ โอ้โหโอ้โหโอ้โห let's go let's go โย
มึง
อ้าเกินไปอีหนูเอะ ปั่นแม่งเลยฮ่า
แค่หมัดกูก็เกินพอแล้ว ตัวมึงอ่ะ
เฮ้ย
อืมเราถ้า
เฮ้ย
ถ้าเมื่อกี้กูก็เพิ่งเรียนรู้เมื่อกี้นี้
ไอ้สัส
มึงไม่มึง finish กูไม่ได้แต่กู finish มึงได้ว่ะ
สำหรับคนที่ชื่อ Knuckles อย่างมึงนี่กูบอกเลยว่ามึงต่อยกากมาก
<laughs> จะเอากูไปเทียบกับไอ้คนอมหมัดเนี่ยนะเฮีย
อือ
นี่นะ นี่นะ
เอ้ย
โถนไปดิ
น้องๆมันจับผมน้องๆมันจับผมกูชักจะมีน้ำโหแล้วไอ้เหี้ยนี่นะ กูจะเป็นโซนิกที่หัวร้อนแล้วไอ้เวน
<laughs>
เฮ้ยมันเพื่อนกันเปล่าไอ้เหี้ย
กูไม่ใช่เพื่อนมึง
ไม่
โตแล้วแหละ <laughs> นี่เกมไม่ใช่หนัง
เกินไปไหมเพื่อนเนี่ยเล่นเงี้ยฮะเกินไปหรือเปล่าเอ็กหนุ่ย ไอสัตว์เอ้ยมันมาแล้ว
<laughs> ไม่เอาไม่เอาไม่เอาตัวนี้ดีกว่า ได้ดิ
<laughs> ก็ระวังตัวไอ้เหี้ยกลัว กลัวสัตว์เลย
ได้ดิ โอ้โอ้ เอ็นเครดิตไหนวะ
อย่างอดีตภาคสองไง Big the Cat มาใช่ไหมเออตกปลาตามหาฟอกกี้อ่ะ
เออจริง จริงๆมันมาตั้งแต่ภาคแรกแล้ว
จริงเหรอโอ้กูมองไม่เห็นนะเนี่ย เฮ้ยมันจบกูบ้าไปแล้วไอ้เหี้ย
ไม่เห็นได้ไงตัวตั้งใหญ่
ตอนนี้กูเห็นแล้วไอ้สัส ฮ่าฮ่า เฮ้ย
โดนโดน
มันโกรธแล้วเหี้ยมันโมโหหิว
นี่ไอ้ไอ้นี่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 โอ้
ถ้าฮอนด้าใน Street Fighter เพราะพวกเราล้อเลียน Street Fighter แม่งแม่งชื่อโตโยต้าไอ้สัส
โตโยต้า
โคตรปั่นมึงเกรียนกูอ่ะเพื่อน
อะไรหรอ
มึงเกรียนกูมึงเกรียนกูมึงเกรียนกู ไม่เล่นแม่งเลยไอ้เฮีย ไม่เล่นแล้วไม่เล่นแล้ว
โจโจ้โค้ดจะเป็นไง
<laughs> ไม่ใช่จอห์นซีน่าเฮีย you can see me โอเค
นายมันกระจอกนะ
เป็น เฮียอะไร
นายไม่รู้ได้ไงว่านายควรทำอะไรต่อฮะ
กระทืบไง
มึงไม่ควรทำอย่างนี้เพราะมึงสู้กูไม่ได้หรอกเพราะตัวมึงเล่นยากกูรู้
โอ้ยสัตว์เป็นชุดเลยเฮียไอ้เฮียนี่คอมโบริวได้เล่นในตัวเฮียนี่ได้บอกเลย โอ้โหแม่งไงฮาโดเคนไอ้เฮียฮาโดเคนอะไร
โดนถังแมบ
โอ้โหเฮียอะไรแม่งยังโกงกันดูดิแม่ง ดูแม่งดิ เอ้า
โอ้ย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 เจ็บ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 
ไอ้เหี้ยแค่นี้ทำเป็นบอกเจ็บไอ้สัตว์สำอ้อยไอ้เหี้ยมึงโดนนิดเดียวนั่นน่ะ
ว่าไง ว่าไงนะ
กูนี่เจ็บกว่าไอ้สัตว์
ว่าไง กูก็ชนะ
เย็ด <laughs> โคตรเท่เมื่อกี้
นี่ไงเรา
ไม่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  เอ้
โอ้
ย ไม่
ไม่ไม่ เฮ้ย ครีมก็ต้องเจอตัวนี้ดีวะ
เหี้ยแล้วนะ โคตรน่ากลัวเลย
เอ้ย
สุขสันต์วันเกิดนี่
ไม่เยี่ยสู้ไม่ได้เลย สู้ไม่ได้เลย
อย่าเข้ามาใกล้
สัตว์เอ้ยเออ กูไม่น่าเล่นมาเลยเหี้ย
ไม่เล่นละออกเกมดีกว่า เฮ้ย วางจอยเลย
มึงเอาจริงมึงคงน่ากลัวน่าดูอะเนี่ย
เอาเฮียอะไรมาเอาจริงดูดิสัตว์ นี่ก็สุดกูแล้วเนี่ย
เฮ้ยโอ้ยเจ็บจังเหี้ย
ทำไมขี้ประชดประชันอย่างวะเราอะฮะ
ใจเย็นไม่ตายเดี๋ยวก็ตายแล้วแหละ
ไอ้
อะไรวะ
ไม่ต้องลงต้องเล่นแม่เชื่อกูดิ
เออผ่อนคลายผ่อนคลาย
ผ่อนแม่มึงไงสัตว์เดี๋ยวโดนหรอก
ไม่สุ่มแล้วเราไม่สุ่มแล้วล่ะโอ้ อย่าสแตนไอ้โอ้โห โดน
โอ้โห โอ้โห
เฮ้ยเฮ้ย
ตายห่าไป ไม่เชื่อฟังผู้ใหญ่ไอ้สัสนี่แน่กลับบ้านไปกินนมแม่ไปไอ้หนู
Так дайте пацанам посчитать потери. Суммы нули погибают на сцене. Снова один прогуляюсь без тени. Заливаю лин, поцелуй на шее. Эй, эй, как там?
เอ้า ดี เอ็กซ์ ไอ้สัส มันเอา ดี เอ็กซ์ มาแล้วนั่นน่ะอุ้ย
ต่อยท้อง กากไอ้เหี้ย
มันด่ามึงกากอะ
สงสารแม่บีว่ะ
ทำไมวะ
กาก